วันที่ฝนตก ภารกิจสำคัญก็ต้องมานะครับ อันนี้ฝนตกนะครับกำลังจะเข้ามาใส่สินค้าลูกรัง ฝนตกค่อนข้างจะหนักมาก เดี๋ยวตอนนี้กำลังเข้าไปในบ่อนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในบ่อจะมีรถเยอะขนาดไหนมีรถรอเยอะขนาดไหนครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย บรรยากาศโดยรอบนะครับ บรรยากาศโดยรอบจะประมาณนี่คือบรรยากาศโดยรอบ หลังจากที่วิ่งมาระยะหนึ่งเจอรถ ที่ใส่ลูกรังออกมาแล้วหนึ่งคันเป็นยังไงบ้างเนาะ โอ้เย่ ใกล้เข้ามาทุกที โอ้โห มันจะลื่นมากเลยนะเนี่ยถ้าแบบเนี้ย โอ้โห จะตกหนักมากว่าแล้วทำไมมันเป็นฝ้าเราไม่ได้เปิดแอร์นี่เอง อันนี้เราลงมาใส่ข้างล่างนะครับ จะมีรถรออยู่ประมาณนี้ข้างบนก็มีนะครับ บนยอดเขานั้นก็มีแต่ผมไม่กล้าขึ้นไปมัน ผมกลัวลื่นอ่ะมันอันตรายค่อนข้างมาก เพราะฝนตกด้วยครับ ข้างล่างก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณสักสิบพ่วงน่าจะไม่เกินสิบพ่วงเนาะไหลลงมาจากเขาฝนตกหนักมากเลยครับอันนี้เป็นน้ำที่แบบว่าไหลลงมาจากเขา นะครับโอ้โหตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยครับ น้ำที่ไหลลงมาจากเขาเริ่มไหลทุกจุดแล้วโน่นนะครับ ไปตักบนเขามา อันนู้นเป็นรถหนักนะครับที่กำลังมา อันนี้กำลังใส่อยู่ข้างล่าง ลงมาทีเดียวสองคันพร้อมกันเลย แหว ตอนนี้ฝนตกอยู่ตลอดนะครับเนี่ย ฝนตกอยู่ตลอดเลย ข้างบนเขารถลงมาหลายคันเหมือนกันเนาะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่าเวลาตกหนักๆมากๆแล้วจะถล่มแล้วนะมันเหมือนมี เฮียข้างในลูกรังสวยเออออกมาหลายคันแล้วออกมาทีละสองละสองเลย หลังจากที่รอคอยมาอย่างยาวนานใกล้จะได้ใส่แล้ว ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เลยนะครับ ฝนไม่หยุดเลย แล้วฝนมาตกอะไรหน้ารถกูเนี่ย งานเข้า ทำนาได้แล้วมั้ง กำลังใส่ตัวลูกอยู่ เดี๋ยวต่อไปก็คิวเรา เดี๋ยวเรามาลุ้นทางขึ้นกันด้วย ถึงคิวเราแล้ว ลองดู โอ้ my god เบาๆหน่อยเบาหน่อยเดี๋ยวก็บาพังไอ้เหี้ย มันก็จะเริ่มตักยากๆหน่อยแล้วนะครับ ตอนนี้ใส่ตัวแม่เต็มแล้วต่อไปเป็นตัวลูกครับ หินไหลลงมาเรื่อยๆนะตรงนี้ เสร็จแล้วมาลุ้นทางขึ้น มันก็จะ เหมือนมันจะโหดๆหน่อย เอาลงมาอีกเอาลงมาเร็ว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  มาแล้วจะขึ้นแล้ว โอ้โหในน้ำมันก็จะลำบากเลยเว้ย โอ้โหอืดนะเนี่ย เฮ้ย ไปต่อไปต่อ โอ้มันลื่นมันลื่น มันลื่นมากเลยนะครับ รอยรถโยกกันหลายรอบเหมือนกัน เราก็จะขึ้นเลาะ ไปเรื่อยๆ ฝนก็ยังตกอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ตกไม่มากแล้ว พอเราวนขึ้นมาแล้วข้างล่างก็จะประมาณนี้นะครับที่รอใส่ของกันอยู่ครับ เราขึ้นมาได้แล้ว อีตรงนี้นี่เองที่เป็นทางน้ำไหลตอนที่ฝนตกเยอะๆนะครับ ข้างหน้าข้างหน้าจะเป็นจุดโฟกัสเลยมันจะลื่นเลย ปัญหาคือมันจะลื่นมากเลย ตรงนี้ไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะหินมันหล่นลงมาแล้ว ขวางถนนไว้แล้วนะครับ มันเริ่มพังแล้ว มาเรามาลองดูว่าร้อยเก้าห้าอย่างผมจะขึ้นได้ไหมตรงนี้ โอ้มันโหดมากเลย โอ้ย อ่า โอ้ยรอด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  รอดแล้ว <laughs>